ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูล ต่อพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อม ถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์เจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนา ที่จะฟังธรรม จากพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์จะทรงเมตตา แสดงธรรม ในเรื่องใด ให้ลูกได้นำไป พิจารณาเผยแผ่ บ้างละเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา แสดงธรรมให้ลูก ได้ฟัง ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ ดีแล้วละพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ก็ตั้งใจฟังนะลูก การฟังธรรม ถ้าเรานี้ ไม่ตั้งใจแรงเกินไป เกร็งเกินไป จนเรานี้เกิดสภาวะความตึงเครียด เราไม่หย่อนเกินไป จนเรานี้ ฟังธรรมไม่รู้เรื่อง เราวางใจของเราเฉยๆเป็นกลางๆ เหมือนเด็กนั่งฟังนิทาน ฟังไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มจนจบ เราก็จะเข้าใจว่า ธรรม เรื่องนั้น เขาสอนถึงเรื่องอะไร ชี้เหตุให้เรามองเห็นตรงไหน ธรรมเรื่องนั้นพยายามบอกอะไรกับเรา เราก็จะสามารถ ย่อธรรมที่ยาวๆ มาเหลือเพียงแค่ใจความสั้นๆที่สำคัญ เพราะเราจะจับจุดได้ว่า ธรรมที่เราฟังนั้นเขาสอนถึงเรื่อง อะไรบ้าง ลูกเอ๋ย การฟังธรรม จึงไม่จำเป็นต้องเกร็ง ไม่จำเป็นต้องจดต้องจำ ไม่ต้องเครียดเกินไป การฟังธรรมนั้น ควรจะผ่อนคลายจิตใจของตน ให้มันเบาให้มันสบาย และตั้งใจฟังแบบสักแต่ว่าตั้ง คิดไปตามพิจารณาตาม และจงมีความสุขความยินดีในธรรมนั้น เหมือนเด็กที่จะได้ฟังนิทาน จากผู้ใหญ่ผู้กำลังจะเล่านิทานให้ฟัง เมื่อเราสามารถที่จะทำจิตของเราได้เช่นนั้น เราก็จะจับใจความสำคัญของธรรมเรื่องนั้นๆได้เป็นอย่างดี นี่คือสิ่งที่ลูกทั้งหลาย ควรที่จะลองน้อมไปปฏิบัติตามดู เพื่อว่าการฟังธรรมนั้น จะฟังได้เข้าใจ มากกว่าเดิม และจะจำ ในสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญได้มากกว่าเดิม แล้วลูกก็จะรู้ว่า ธรรมในแต่ละตอนนั้นสรุปถึงเรื่องอะไรสอนถึงเรื่องอะไร อย่างในวันนี้ ท่านพระยาธรรมิกราช ขึ้นเข้าเฝ้าขอฟังธรรม และเป็นธรรมที่ ขึ้นอยู่กับว่าพระพุทธองค์จะทรงแสดงธรรมเรื่องใด พระพุทธองค์ทรงมองเห็นว่า ทุกคนมีสภาวะจิตที่ตึงเครียดไป หรือส่วนมากมักจะเป็นเช่นนั้น จนกลายเป็นความเกร็ง กลายเป็นฟังธรรมแล้วตึงไปเครียดไป ก็เลยทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร จึงควรแก่การปรับสภาวะจิต ของแต่ละคนของแต่ละกลุ่มแต่ละดวงจิตก่อน เพื่อให้วางใจให้มันถูก ฟังธรรมแล้วจะได้เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อไหน ไม่ว่าจะเป็นบทสรุป ในธรรมตอนไหน เราก็จะเข้าใจได้เป็นอย่างดี เอาละนะพระยาธรรม ทีนี้ก็ได้สอนได้แนะวิธี ของการวางจิตวางใจในการฟังธรรมให้แล้ว ก็จงพากัน คลายความตึงเครียด ผ่อนคลายจิตใจ ฟังธรรมแบบสบายสบาย เหมือนดังกับว่า เด็กน้อยรอคอยฟังเสียงนิทาน เช่นนั้นแหละลูก ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเริ่มมี จุดเริ่มต้นและจบลง ในสิ่งที่เริ่มต้นและจบลงนั้น มันย่อมมีเรื่องราวในตัวของมัน เมื่อเรา ฟัง ตั้งแต่เริ่มจนจบ ฟังอย่างสบายผ่อนคลาย ฟังไปพิจารณาไป ปล่อยใจให้เบาๆว่างๆเราก็จะรู้ทะลุถึงเรื่องราวนั้น ว่าเริ่มต้นคืออะไรท่ามกลางคืออะไร จบลงแล้วคืออะไร ลูกทั้งหลายเอ๋ย การฟังธรรมเข้าใจไม่เข้าใจ ฟังธรรมรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนั้น เป็นสิ่งที่ลูก ก็ควรที่จะค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละขั้นทีละตอน แล้วจะทำให้ลูกทั้งหลาย เข้าใจในสภาวธรรมแห่งความเป็นจริง ของเรื่องแห่งการฟังธรรม ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ส่องเห็นแล้วว่า ดวงจิตทั้งหลาย ผู้เข้ามาประพฤติปฏิบัติ ในแต่ละกลุ่ม ในแต่ละคณะที่เข้ามา ในแต่ละยุคของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็มักจะวางใจ ไม่ถูกคือตรึงเกินไป ตั้งใจแรงเกินไป หรือไม่ก็ควบคุมจิตใจของตนไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ จึงฟังธรรม รู้เรื่องเข้าใจแต่พูดไม่ได้บ้าง รู้เรื่องเข้าใจเฉพาะบางช่วงบางตอนบ้าง เผลอหลับไปบ้าง เป็นเช่นนี้อย่างนี้ วันนี้เราจึงควรที่จะ สนทนาธรรมในเรื่องของวิธีแห่งการฟังธรรม ฟังแล้วจะเข้าใจฟังแล้วจะรู้เรื่อง ฟังแล้วจะเข้าถึงธรรมเหล่านั้น ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ในสิ่งที่ลูกทั้งหลาย ควรที่จะค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ เพื่อเข้าถึงพระธรรมนั้น ก็มีดังนี้ล่ะพระยาธรรม เราควรที่จะปล่อยจิตปล่อยใจของเราให้ว่างให้เป็นกลาง ไม่ตรึงเกินไปจนกลายเป็นความตรึงเครียด ควรที่จะฟังอย่างสบายสบาย ใจเราจะไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เราจะสามารถเข้าไปถึงธรรมที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น ตามเสียงธรรมนั้นที่ชี้บอกแก่เรา นี่คือสิ่งแรกที่ลูกทั้งหลายควรทำ และสิ่งต่อไปที่ลูกทั้งหลาย ควรที่จะรู้ควรที่จะฝึกฝน ควรที่จะทำความเข้าใจเพื่อไม่ตรึงเกินไป เพื่อที่ลูกนั้นไม่เกร็งเกินไปเพราะเข้าใจความเป็นธรรมชาติก็คือ ลูกทั้งหลายเอ่ย ในทุกที่ ย่อมที่จะมี ศัพท์ภาษา ที่ใช้ในสถานที่นั้นๆอย่างเช่น การที่ลูกนั้น เห็น ว่าบุคคลผู้ที่ เรียนช่าง เขาก็จะมีศัพท์ภาษาของช่าง ที่เขาคุยกัน เรียน ไปในรูปแบบไหน อยู่ในกลุ่มใดเขาจะมีศัพท์ภาษา ที่เข้าใจเฉพาะกลุ่มนั้นเฉพาะบุคคล ที่อยู่ ในที่นั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย เด็กวัยรุ่นก็ฟังภาษา คนเฒ่าคนแก่คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง คนเฒ่าคนแก่ ก็ฟังภาษาของเด็กไม่ค่อยจะรู้เรื่องทั้งหมด เพราะมันมักจะมีศัพท์ภาษาที่เป็นเฉพาะกลุ่ม แม้จะเป็นภาษาไทยเหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน เพราะมันมีศัพท์ภาษา ที่ใช้ในแต่ละกลุ่มแต่ละที่ต่างกัน ทางนี้ก็เช่นเดียวกันลูก ทางธรรมก็เหมือนกันละลูก นักประพฤติปฏิบัติเขาก็จะมีศัพท์ภาษา ที่เขาไว้ใช้สำหรับการประพฤติปฏิบัติหลายๆอย่าง ที่ตัวเราเอง ถ้าหากว่าไม่รู้ศัพท์ภาษาธรรม ก็คือไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ชี้บอก ในธรรมที่แสดงไป เพราะเราไม่รู้ว่า พูดคำนั้นแปลว่าอะไร อย่างเช่น คำว่ากระแสร้อนกระแสทุกข์ มันคือศัพท์ภาษาไทย แต่ว่ามันเป็นศัพท์ภาษาธรรม และมันก็อาจจะใช้ได้ในโลก และทุกคนก็อาจจะรู้ว่า มันคือภาษาไทย แต่คนที่จะเข้าใจจริงๆมันก็ไม่ได้ เข้าใจกันทุกคน บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ ว่ากระแสร้อนกระแสทุกข์ กระแสโลกกระแสธรรมคืออะไร บางคนก็รู้ก็เข้าใจ แต่ก็ไม่สามารถแบ่งแยกได้ บางคนก็เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจ บางคนก็เข้าใจเช่นนี้เป็นต้น ฉะนั้นลูกเอ๋ย เมื่อเราเข้ามาเรียนรู้ศึกษาธรรม เราก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไป ว่าศัพท์ที่เขาใช้เรียกกันในภาษาธรรมนั้น มันหมายถึงอะไร พอเราฟังไปฟังไป เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆรู้ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเข้าใจในสิ่งที่ชาวธรรมเขาพูดคุยกันเขาสอนเราชี้ทาง บอกทางแก่เรา ฉะนั้นลูกเอ๋ย สิ่งที่สองที่ควรจะทำก็คือ ปล่อยจิตปล่อยใจของตนให้มันว่าง และค่อยๆสัมผัสเรียนรู้กับศัพท์ภาษาธรรม อะไรที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ถาม อะไรที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็ค่อยๆ เรียนรู้ไป เดี๋ยวในที่สุด ลูกก็จะเข้าใจเอง เพราะมันไม่ใช่ของที่จะเข้าถึงได้ยากหากเราตั้งใจ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สอง ที่ลูกอาจจะฟังธรรมไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยจะเข้าใจ มันก็เป็นธรรมดาละลูกเอ๋ย ลูกก็ค่อยๆฝึกฝนไปฝึกฝนไป เดี๋ยวก็จะเข้าใจมากเพิ่มขึ้น อย่าเพ่งโทษตนเอง ว่าทำไมไม่ได้เรื่อง ฟังธรรมแค่นี้ยังไม่รู้เรื่อง ของบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆทำ ทำให้ตรงล็อกของมันและมันก็จะ เข้าล็อกได้พอดีมันจะไม่ขาดไม่เกินและจะเกิดประโยชน์ลูกเอ๋ย ต่อไปสิ่งที่สาม ที่ลูกทั้งหลายควรจะรู้ และเข้าใจเป็นธรรมดาเช่นนั้นอย่างนั้นก็คือ การที่เรานี่ศึกษาธรรม ภูมิจิตภูมิธรรมของเราถึงระดับหนึ่ง แต่ธรรมที่เราฟังที่แสดงนั้น เป็นศัพท์ภาษาธรรมและเป็นสภาวธรรมที่สูงละเอียดถึงระดับที่ห้าระดับที่เก้า หรือแค่ระดับที่สามเท่านั้น แต่เราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมด เพราะเรายังไม่ได้เป็นผู้ที่ ศึกษาธรรมจนละเอียดอ่อนจนจะเข้าใจในสภาวะธรรม ที่ได้กล่าวถึงที่ได้แสดงถึงนั้น เรื่องของภูมิจิตภูมิธรรมของเรา มันยังอยู่ในระดับที่ยังต้องขัดเกลาลึกเข้าไปอีก พูดคำพูดเดียวกัน ภาษาเดียวกัน แต่ต่างภูมิธรรมในการพูด ต่างภูมิธรรมในการฟัง ก็จะเข้าใจไปคนละขั้นคนละชั้น เข้าใจไปคนละมุมมองคนละรูปแบบ ตามสติปัญญาความรู้ความสามารถของภูมิจิตภูมิธรรมของดวงจิตดวงนั้นๆ มันเป็นเช่นนี้อย่างนี้เป็นธรรมดา จึงเป็นเหตุที่ บางครั้งฟังธรรมแล้วไม่ค่อยเข้าใจทั้งที่ก็ตั้งใจอยู่ บางครั้งฟังธรรมแล้วทำไมสรุปไม่ได้ ทั้งที่มันเป็นแค่ เรื่องง่ายๆก็คือภาษาไทยเหมือนกัน ทำไมถึงฟังแล้วไม่เข้าใจ ฟังแล้วสรุปไม่ได้ ฟังแล้วจำไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่า บางทีเราอาจจะตรึงเกินไป เกร็งเกินไป ไม่สบายสบายในการฟัง บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในศัพท์ภาษาธรรม ที่เสียงธรรมนั้นแสดงออกมา บางทีเสียงธรรมหรือธรรม ที่แสดงออกมานั้น เป็นธรรมที่อยู่ในระดับภูมิธรรมที่สูงเกินกว่าดวงจิตของเราจะเรียนรู้ เพราะภูมิจิตภูมิธรรมของเรา มันยังต้องค่อยๆเรียนรู้เป็นขั้นๆไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ๋ย ฉะนั้นลูกเอ๋ย การที่ลูกนั้นได้รู้เหตุสามประการเช่นนี้ และลูกก็ค่อยๆนำไป ฝึกฝน อบรมขัดเกลาตน หนึ่ง ให้ตั้งใจแบบเป็นกลาง ปล่อยใจให้ว่างอย่าตรึงไป ฟังไปเรื่อยๆเหมือนเด็กฟังนิทาน ปล่อยใจให้มันเบาสบายเช่นนั้น ลูกก็จะจับต้นจับปลาย ลูกจะจับ ในสิ่งที่เป็นใจความสำคัญ สรุป ย่อออกมาได้เป็นเพียงแค่ใจความ สั้นๆที่สำคัญมีประโยชน์ สอง ลูกนั้นก็ฝึกฝนตน ให้ค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจสรรพสาธรรมขึ้นมา เพื่อจะได้เรียนรู้ธรรมได้ อย่างเข้าใจอย่างแท้จริง สาม ลูกนั้นก็ค่อยๆฝึกฝนจิตของตน ให้เลื่อนระดับภูมิธรรมขึ้นเรื่อยๆและลูกจะเข้าใจ ในธรรมอันละเอียดลึกซึ้งเหล่านั้น เมื่อลูกทั้งหลาย ได้เข้าใจในธรรมแล้ว ลูกทั้งหลาย ย่อมที่จะเป็นผู้ที่เดินทางไม่หลงทางอีก บุคคลผู้อ่านแผนที่ ที่จะเดินทาง ได้อย่างชัดเจนและเข้าใจอย่างเด็ดขาด ลูกนั้นสามารถ ที่จะเดินทางได้โดยไม่หลงทาง ธรรมนั้นเป็นแผนที่การชี้ทางบอกทางเพื่อออกจากทุกข์ หากลูกสามารถทำความเข้าใจได้เป็นอย่างดีอย่างเด็ดขาด ลูกก็จะสามารถ เข้าถึงพระนิพพานได้ด้วยเช่นเดียวกัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นพระธรรม จึงเป็นสิ่งสำคัญ พระธรรม คือแสงสว่างนำทางดวงจิตลูกให้พ้นทุกข์ พระธรรมคือแผนที่การชี้ทางบอกทาง เข้าใจถูกก็ทำถูก คนเราเมื่อเข้าใจผิดผิดก็ทำสิ่งที่ผิดผิด ฉะนั้นการเข้าใจพระธรรมการเรียนรู้ธรรมได้ ฟังธรรมรู้เรื่องเข้าใจและเลื่อนเป็นลำดับลำดับไปเช่นดังที่กล่าวมานั้นได้แก้ไขปัญหาสามปมนี้ได้ ลูกก็จะเป็นผู้ เข้าใจในธรรม ผู้เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง และสามารถ เข้าถึงความหลุดพ้นได้ในที่สุด เช่นนี้ล่ะพระยาธรรมเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรม สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปประพฤติปฏิบัติตามและเผยแผ่ เพื่อปรับสภาวะจิตของทุกคน ให้ฟังธรรมได้รู้เรื่องเข้าใจได้ง่ายขึ้น ตามที่พระองค์ทรงเมตตา ชี้ทางบอกทางพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตานะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ